สวัสดีค่ะ รายการฟันดวงกับควีนดาบสำหรับคนราศีสิงห์ในเดือนพฤษภาคมอ่ะมาแล้วจ้ะสิงห์เนี่ยอยากจะบอกว่าถึงแม้ปีนี้เนี่ยมันจะมีในเรื่องของการ commit การเป็นคู่ครองคนรักกันมากขึ้นนะคะ แต่แพรแนะนำว่ามันก็เริ่มจะมีเหมือนเค้าลางกันตั้งแต่เดือนนี้ละว่าอยากให้คุณเนี่ยคุยกันในเรื่องสถานะกันให้ชัดเจน หรือว่าจะมีในด้านของการลงทุนทำอะไรกับคนรักแต่งงแต่งงานอะไรเนี่ยเต็มที่ไปเลยนะคะ แล้วก็จะมีในเรื่องของการที่ปรับเปลี่ยนตัวงานครั้งใหญ่ จะเป็นในเรื่องของ process ว่าฉันจะเอายังไงต่อดี จะทำยังไงให้มัน happy กับตัวงานค้นหาตัวเองแบบไหน จะเป็นจุดหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนราศีสิงห์แพรอยากให้คุณเนี่ยถามใจตัวคุณเองให้ดีว่าเอ้ยฉันรักฉันชอบอะไรอยากเป็นอยากทำอะไร มันเป็นจังหวะที่จะเปลี่ยนแปลง แต่ถ้าเกิดว่าเรื่องทั้งหมดเนี้ยไม่ได้เกิดขึ้นเลยอ่ะมันจะเป็นจุดหนึ่งที่คุณรู้สึกว่าเจออะไรมันก็ยากไปหมด ฉันจะทำได้หรอ ฉันจะโอเคและ happy กับมันหรอ มันค่อนข้างจะเป็นความคิดที่สุดท้ายอ่ะคุณก็ต้องกลับมาถามตัวเองอยู่ดี แพรรู้สึกว่าเรื่องนี้คุณไม่สามารถหนีได้จะต้องตอบให้ตรงกับตัวเอง และสิ่งที่มันควรจะเป็นกับใจเราเพื่อที่จะหาทางไปต่อให้ออกมาดีที่สุดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังภาพรวมกันค่ะ สำหรับในส่วนของเรื่องงานนะคะ คนที่มีงานประจำทำอยู่ คนที่ทำเอกชนราชการและวิสาหกิจละทั่วไปเลยนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีเกณฑ์สองแบบนะ ระหว่างว่าทำดีไม่ได้ดีนะคะ หรือเขาเอาแต่ลูกรัก คือเหมือนหมายถึงว่าคุณคนไม่ใช่ลูกรักทำอะไรก็ผิดอ่ะ เกมการเมืองภายใน สนิทกับพี่คนนั้นไปกินสังสรรค์กับคนนี้แล้วได้อะไรมาอะไรอย่างเงี้ย มันเป็นจุดหนึ่งที่แพรรู้สึกว่าต้องเข้าหาแล้วถึงจะได้มานะคะเป็นไปได้ว่าคุณมีโอกาสที่จะไปรู้เรื่องความลับ การบริหารเบื้องลึกเบื้องหลังอะไรบางอย่างด้วยก็ได้ ทีนี้จุดหนึ่งที่แพรมองว่าแพรอยากให้คุณถ้าใครที่กำลังค้นหาตัวเองอยู่ อาจจะลองรับงานนอกเสริม หรือไปทำเป็นฟรีแลนซ์อะไรสักอย่างเพื่อที่จะได้มาเสริม skill กับตัวคุณเอง หรือคุณไปเรียนภาษาเพิ่มแล้วเฮ้ยเออมันเอามาปรับใช้กับงานตัวคุณได้อะไรเงี้ยเต็มที่เลย หรือคุณไปเรียนคอร์สสั้นการตลาดออนไลน์อะไรเงี้ยเฮ้ยเออมันเอามาปรับกับการทำงานเราได้ฮะเอาเป็นว่าการที่ต้องหมั่นใส่ใจเรื่องการเรียนรู้เพิ่มเติมเนี่ยจะดีกับตัวคุณได้มากกว่านั่นเองค่ะอ่ะเกณฑ์การเดินทางไกลมีนะคะ แต่มันอาจจะมีแบบส่งคนไปไม่ถูกคน หรือระวังไปแล้วมีปัญหาด้านเอกสารสัญญา หรือไม่ได้เตรียมข้อมูลมาดีพอ อันนี้ก็แนะนำกันตรงๆว่าใส่ใจดีเทลหน่อยก่อนนิดนึงก็ยังดีค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ทำกิจการส่วนตัวค้าขาย เอส เอ็ม อี Freelance นะคะ ในเดือนนี้จะบอกว่าได้ดีเพราะคำพูด จะอันนี้ต้องบอกนิดนึงทั้งคุณผู้หญิงและคุณผู้ชายและทุกเพศเลย ไปไหนแต่งตัวหน่อยนะคะ มีกลิ่นหอมสักนิดนึงอะไรประมาณนี้ หรือมีอะไรเนี่ยรอยยิ้มมีของฝากนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอจะทำให้มันเป็น first impression ที่ทำแล้วเกิดความประทับใจ ทำแล้วเขารู้สึก happy กับพวกคุณได้ด้วยกับตัวงานกับอะไรเงี้ยเลยรู้สึกว่าจะไปไหนทำอะไรเนี่ยแต่งตัวสักนิดนึงนะคะ หรือเป็นไปได้ว่าลูกน้องทีมงานเนี่ยเน้นสวยหล่อนิดนึง look เนียบ smart อะไรเงี้ยมีกลิ่นหอมถือว่าจะช่วยทำให้ดึงดูดใจและทำให้จะมีโอกาสได้อะไรดีๆจากตรงนี้เข้ามาด้วยนั่นเองนะคะ ทีนี้จุดหนึ่งที่แพรให้ความสำคัญเลยนะคะ แพรอยากจะบอกว่า หนึ่ง มันมี feel ที่นอกจากได้มาพอภาพลักษณ์และเสน่ห์ที่มันไป first impression แล้วใช่ไหมมันจะเป็นในกรณีที่สร้างความเชื่อถือความน่าไว้ใจและทำให้เกิดการที่บอกต่อ อย่างที่สอง ลองจัดการตลาดหรือโปรโมชั่นเช่นการบอกต่อ การมาซื้อซ้ำจะแถมคูปองส่วนลดสัดส่วนอะไรเต็มที่ไปเลยค่ะ เพราะทำให้มันดูมีอะไรที่ดีกว่าและน่าสนใจได้ด้วยนะคะ อย่างที่สามอาจจะเป็นการกลับไปติดต่อลูกค้าเก่าๆ เอาของฝากไปให้ เอา gift voucher ไป หรือว่าถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ อาจจะทำให้มีอะไรต่างๆตรงนี้กลับมาเป็น feedback ที่ดีกับตัวคุณและทำให้งานเงินคุณได้ไปต่อด้วยนะคะ แต่ในนี้ช่วงปลายเดือนเนี่ยไประวังในเรื่องของอุปกรณ์ ไอ ที gadget เครื่องจักรนะคะ เพราะมันมีเกณฑ์ที่จะทำให้เขาเรียกว่าไง เสื่อมโทรมพังได้ด้วยนะคะ หรือมันต้องซ่อมต้องอะไรเนี่ยก็เลยให้เป็นว่าจะได้ไม่ต้องติดขัดและทำให้งานมันราบรื่นออกไปได้ด้วยค่ะ สำหรับในส่วนของคนที่ตกงานอยู่นะคะ คนที่ตกงานอยู่ คนที่กำลังหางานทำนะคะ แพรอยากจะบอกว่า สมัครอีกอย่างได้อีกอย่าง หรือมันจะเป็น feel ที่เขายังต้องหาความสามารถพิเศษเพิ่ม คุณไปเจอคู่แข่งที่เก่ง คือไม่ได้หมายถึงว่าแบบคุณจะต้องรู้สึกท้อหรือน้อยใจ คือคุณสมัครไปก่อนเลยค่ะ สามสิบสี่สิบ งาน มันต้องมีสักงานไหนที่ตรงใจคุณ หรือเป็นไปได้ว่าอ่ะเฮ้ยงั้นฉันลองไปเรียนการตลาดเพิ่มก่อน ฉันไปเรียนเรื่องการบริหารเพิ่มเป็นคอร์สออนไลน์ฟรีอะไรอย่างเงี้ย อะไรที่เสริม skill ทักษะกับตัวเองได้ทำไปก่อนจะดีกว่าค่ะ เพราะมันจะได้เกิดการเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจที่ดีกว่าได้ด้วย หรือไม่งั้นในนี้นะ คนที่คนราศีสิงห์ที่ตกงานอยู่อะค่ะ คุณลองทำฟรีแลนซ์พาร์ทไทม์ไปก่อนจะดีกว่า เพราะมันมีโอกาสได้งานจากตรงนั้นเรื่อยๆ เฮ้ย เออ ช่างกราฟิกขาดนะ เฮ้ย สายที่เขาทำบัญชีขาดนะ ไปทำเป็นฟรีแลนซ์ไหมอะไรเงี้ย อาจจะเป็นรายได้เสริมเข้ามาแล้วมันได้ระยะยาวกว่านั่นเองค่ะ สำหรับในส่วนของการเงินสำหรับคนราศีสิงห์เลยนะ อยากจะบอกว่าหนึ่งมีเกณฑ์เงินออกซ่อมแซมนั่นนี่ภาระค่าใช้จ่ายมันมากเกินตัว แต่ในนี้เตือนนิดนึงนะคะ ใครที่มีเกณฑ์การกู้นอกระบบเอาไว้เนี่ย มันจะมีรายจ่ายที่มากขึ้น หรืออาจจะมีการต่อรองไม่ทันแนะนำว่าอย่าหนี คุยกันตามตรงนะคะ ต่อรองให้ได้ก่อน แต่แพรให้เป็นว่ามันอาจจะมีการที่คุณไปแบบไปกู้อะไรมาแล้วคุณก็โปะทีเดียวทั้งหมดเลยก็เป็นว่าจัดการบริหารตรงนี้ให้ดีและการเตือนในแง่ของคนที่เป็นหนี้นะคะอ่ะมีเกณฑ์หมดเงินกับการเดินทางท่องเที่ยวได้ค่ะ การที่จะส่งเสริมลูกบุตรต่างๆ กิจกรรมของเล่นอะไรแล้วแต่เลยนะคะ แล้วก็อาจจะมีในช่วงประมาณปลายเดือนนะคะ ตรงนี้ถ้าไม่นับการเกี่ยวข้องกับเด็กๆนะคะ แพรอยากจะบอกว่ามันมีในกรณีที่เกี่ยวข้องกับตัวเงินกิจการอะไรบางอย่างที่มันต้องหมุนต้องมีค่าใช้จ่ายที่มันแทรกเข้ามาอย่างไม่คาดคิดนะคะ เลยแนะนำว่าคุณมีโอกาส สิบห้า วันแรกอะดูแลสถานะการเงินให้ดีเอาให้มั่นคงแถอยากทำอะไรเสริมเต็มที่เลยนะคะ มีเกณฑ์หมดเงินกับการเดินทางเกี่ยวกับเด็กแล้วนะคะ แพรให้เป็นว่าใครที่จะดูลงทุนในด้านของเหรียญคริปโตบิตคอยน์อะไรเนี่ยสามารถทำได้นะคะจะ เอ็น เอฟ ที หรือว่าสำหรับการที่คุณจะแบบเฮ้ยเออทำอะไรเป็นกองทุนนิ่งดีไหมหรือว่าจะหาอาชีพเสริมอะไรมาลงอ่ะสามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะ สำหรับในส่วนของสุขภาพสำหรับคนราศีสิงห์นะคะอ่ะใครเจ็บป่วยใดๆก็ถือว่าโอกาสดีอยู่ที่จะเริ่มกลับมาดีขึ้น แต่ในนี้แนะนำว่ามันอาจจะมีโรคอะไรบางอย่างที่หาสาเหตุไม่ได้ แต่ควรออกกำลังกายไว้ก่อนจะดีกว่าค่ะนำมาจากน้ำหนักตัวได้ มาจากความเครียดสะสมได้ หรือมันเป็นโรคแฝงจากโรคประจำตัวอะไรบางอย่างดังนั้น อาจจะสังเกตเล็บหรือว่ามันมีอะไรผิดปกติในร่างกายเราหรือเปล่าตรงนี้มันดูแลเอาใจใส่ตรงนี้ให้ดีหน่อยละกันนะคะ ทีนี้ต่อมาแพรให้เป็นว่ามันจะมีในเรื่องของโรคประจำตัวเก่าๆกลับมานะคะ ใครที่จะเอาเงินไปทำเลสิกสายตาอะไรเต็มที่เลย รวมถึงเกี่ยวข้องกับจัดกระดูกจัดฟันนะคะ แต่ในนี้หลายๆคนในเดือนพฤษภามีโอกาสเป็นโรคเกี่ยวกับลำไส้ได้ด้วยนะอ๋อใครมีสัตว์เลี้ยงนะคะระวังอุบัติเหตุจากสัตว์เลี้ยงเช่นหมาแมววิ่งตัดหน้ารถหรือว่าคุณถอยรถถอยอะไรทับนะคะ จากไรเดอร์ได้ด้วยเหมือนกันนะคะไรเดอร์ที่แบบขับกันไปมาอะไรเงี้ยแล้วก็ระวังพวกการเฉี่ยวชนโดยเฉพาะช่วงท้ายนะคะ ขับรถขับอะไรให้ระวังหน่อยละกัน แล้วก็อย่างที่บอกสัตว์เลี้ยงเนี่ยดูแลเอาใจใส่กันหน่อยก็ดีค่ะ อ่าสำหรับในช่วงสุดท้ายแล้วนะคะ ใครที่เกิดราศีสิงห์มีแฟนมีเพื่อนมีคนรักคนใกล้ตัวเนี่ยอย่าลืมฝากคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็ส่งให้คนราศีเนี่ยไปดูแล้วก็ไปเมาท์มอยกันว่าตรงหรือว่าใกล้เคียงแค่ไหนนั่นเองอ่ะคนโสดนะคะขอใจสีเขียวนะคะ ส่วนคนมีคู่ขอหัวใจสีน้ำเงินนะคะ อยู่ทีมไหนยังไงเนี่ยคอมเมนต์กันมาหน่อยแล้วก็ใส่อีโมจิหัวใจด้วยนะคะอ่ะมาคนมีคู่มีแฟนแต่งงานแล้วนะคะ แพรอยากจะบอกว่าเป็นจุดหนึ่งที่พวกเขาเนี่ยน่าจะมีการแผนวางวางเขาเรียกไงวางอนาคตระยะยาวร่วมกันได้ กิจการส่วนตัวการแต่งงานก็ถือว่าได้นะคะ แล้วก็ใครที่ตั้งใจมีน้องอย่างเดือนนี้สามารถทำได้นะคะ แต่ถ้าใครที่รู้สึกว่ายังไม่พร้อม จะป้องกันหน่อยก็เป็นเรื่องที่ดีค่ะ เพราะมีเกณฑ์ได้มาแบบปุ๊บปั๊บทันใจเลยเหมือนกันนะคะอ่ะในเกณฑ์การเดินทางร่วมกันถือว่าดีค่ะ แล้วก็แต่ให้ระวังปัญหามือที่สามนิดนึง ในนี้อาจจะไม่ใช่รักซ้อน แต่หมายถึงในเรื่องของการที่จากงานจากตัวผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่ามันมีปัจจัยอื่นที่ทำให้เป็นภาวะแทรกซ้อน อาจจะมีการรู้สึกเครียด ง้องอนกัน ทำไมอีกคนนึงไม่เปลี่ยนแปลง ทำไมอีกคนนึงไม่ปรับ ดังนั้นใจเย็นๆกับเรื่องนี้ต่อกันและหาทางออกร่วมกันให้ดีนะคะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าไอ้ที่พูดมาเนี่ยมันไม่มีเลยเนี่ย เกณฑ์การเดินทางท่องเที่ยวมีนะคะ แต่ช่วงนี้ระวังแค่ความคิดเห็นไม่ค่อยตรงกัน อาจจะมีใครบางคนรู้สึกไม่ยอมเปลี่ยน หรือหรือรู้สึกว่ามันอาจจะยังไม่จำเป็นก็ได้ ทำไมต้องรีบเปลี่ยนความคิดการตัดสินใจ แต่แนะนำว่าปรับเท่าที่ได้ต่อกันจะดีกว่า เพราะทุกคนก็มีเหตุผล อย่าใช้อารมณ์ หรือมันเป็นจุดหนึ่งที่เอามาเป็นแค่การประชด การกวนประสาทใส่กันอะไรเงี้ย มันจะกลายเป็นเครียดกันไปเปล่าๆมากกว่าค่ะ สำหรับคนโสดนะคะ คนโสดแพรอยากจะบอกว่าใครที่รอคนรักเก่า อ่ะ คนรักเก่า คนคุยเก่าเนี่ย เกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจกัน เน้นว่าเป็นคนที่คบกันแบบดีๆ หรือเลิกกันแบบดีๆนะ มีเกณฑ์กลับมาปรับความเข้าใจกันหรือให้โอกาสกันได้นะคะ หรือในกรณีคนคุยเนี่ย มันมีฟีลที่กับการที่เหมือนจะเรียกว่าไงคุยกันแล้วยัง keep relationship แบบเนี้ยไว้ มันยังไม่ใช่ relation toxic คือเหมือนเป็นการคุยกันเพื่อความสบายใจ เขายังเป็นพื้นที่ปลอดภัยให้กับเราอยู่ได้เนี่ย คนเก่าๆ คนคุยกันเนี่ย น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่มันราบรื่นและสบายๆต่อกัน ขอแค่อย่าคาดหวัง แล้วก็ให้เป็นเรื่องของเวลามีพื้นที่ส่วนตัวกันไปก่อนจะดีกว่าค่ะ ส่วนคนโสดสนิทจริงๆนะคะ มีโอกาสเจอคนอายุต่างวัยก็ได้ เท่ากันก็ได้นะคะ แต่เป็นคนที่คุณไม่คาดคิดแบบ คือคุณอาจจะมีสเปคอีกอย่าง แต่พอไปเจอไป match ใน Tinder หรือในแอปหาคู่ใดๆอ่ะหรือว่าแบบเฮ้ยมาคุยคุยกันรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีกว่าที่คิดแฮะเขาฉลาดจังเขาเก่งจังในขณะเดียวกันเขาก็เป็นคนอ่อนโยนใจดีกับเราด้วยอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่คาดหวังกลับได้ดีกว่าที่หวังไว้นั่นเองนะคะเลยทำให้ใจคุณอาจจะบางได้ง่ายมากขึ้นทีนี้มันจะมีจุดหนึ่งอาจจะการเดินทางไกลได้ต่างชาติได้นะคะแล้วก็มี feel ที่มาจากงานสังคมได้แต่แพรแนะนำว่ามาจากงานสังคมอาจจะดีกว่าค่ะเพราะว่าเพื่อนแนะนำบอกต่อเขาจะได้สแกนให้ด้วยหรืออย่างน้อยเนี่ยมันได้เจอกันในตัวจริงก่อนมากกว่าการที่จะไปเจอกันแบบในโซเชียลแล้วแบบมา match กันมาคุยกันเลยอย่างเงี้ยแพรรู้สึกว่าเจอกันตัวจริงก่อนอาจจะดีกว่าเลยรู้สึกว่ารอบนี้คนโสดอะค่ะเจอกันในชีวิตจริงจะดีกว่าในออนไลน์นั่นเองค่ะและนี่ก็คือภาพรวมสำหรับคนโสดและทุกๆเรื่องของคนราศีสิงห์เลยนะคะถ้าชอบถ้าใช่ยังไงกดไลค์กดแชร์กด sub และอย่าลืมส่งคลิปนี้ให้กับคนใกล้ตัวดูกันค่ะไว้เรามาเจอกันในครั้งหน้านะคะบ๊ายบายค่ะ